วันนี้นะคะเราจะมีเรื่องราวของน้องๆ เอ เอฟ ทั้งใหม่ทั้งเก่า ทั้งอะไรเยอะแยะมากมาย <laughs> ยังไงติดตามกันเลยนะคะสำหรับแฟนคลับ เอ เอฟ ทั้งหลายนะคะ
ครับเดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยมีแต่ spoil น้อง เอ เอฟ กันอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ
อืม
วันนี้ก็มีเรื่องราวความรักที่เรียกว่า ติดตามมันช็อตต่อช็อตเลยทีเดียวมาฝากกันด้วยนะฮะสำหรับแม็กแอนด์ปุยฝ้าย
แต่ว่าเราจะมา เริ่มต้นนะคะกับ
ครับ
อนาคตหรือเปล่าไม่รู้นะคะสำหรับสาวคนนี้
เธอชื่อว่าสปอมครับ นี่เลยนะครับ มาทำความรู้จักกับสาวเสียงดีจากรั้วมหิดลนะครับ ตัวแทนจากภาคใต้ สปอมอติการโสมบุตรนะครับ เธอมาพร้อมกับบุคลิกที่มั่นใจ และก็เสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ จึงไม่แปลกเลยที่จะคว้าคะแนนจากคณะกรรมการตั้งแต่รอบแรกนะครับ และก็ผ่านเข้ามาถึงการออดิชั่นรอบเปียโนในเพลงไม่รักดีครับ
ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ ไม่อยากให้เธอร้องไห้ เพราะฉันเอง ไม่ได้รักเธอ อย่างที่เธอนั้น เข้าใจ ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับเลย อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี เธอจะเจอคนที่ดี
ยังช็อกช็อกอยู่ค่ะแบบจริงเหรออะไร ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ค่ะ คือตอนแรกก็แบบเออไม่ไม่ไม่หวังแล้วก็ทำที่เราชอบไปก็ไม่ได้หวังอะไร แต่ว่าพอพอรู้ว่าเราได้เราก็แบบเออเราก็ตกใจเราก็ช็อกอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีเวลาประมาณเดือนหนึ่งมั้งเตรียมตัว ก็อันแรกเลยหนูลดความอ้วนก่อนค่ะ แล้วก็ ก็ไปเขาเรียกอะไรไปคิดเพิ่มว่าแบบเออตรงไหนที่เรามีบกพร่องตรงไหนที่แบบยังไม่ดีนะ หรือว่าตรงไหนที่ดีแล้วแต่ยังดีได้อีกเราก็แบบเออค่อยๆเรียนรู้มันไปเพราะว่าแบบหนูก็เชื่อว่าเนี่ยหนูอ่ะได้ได้เข้ามาแต่ว่าหนูก็ไม่ได้แบบดี perfect อ่ะเออทุกคนดีเหมือนกันอ่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใครแบบมันใช่เวลามากกว่า
อืมถือว่าเป็นคนเสียงดีเลยล่ะ
ถูกต้อง
เนอะเราดูแล้วเราชอบอะบอกเลยพร้อมกับบุคลิกความมั่นใจ
คือ ใช่ และที่สำคัญคือผมชอบคนที่ร้องเพลงในสไตล์ของตัวเองเนี่ยวิธีการขึ้นเสียงลงเสียงอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะศัพท์ไอ้เทคนิคเขาเรียกว่าอะไร
อืม ใช่ ถูก เออ ad-lib
เอออะไรงั้น
แต่บอกไม่ต้องลดความอ้วนหรอก character อืมเก๋ๆคนจะได้จำได้นะคะ